วันนี้คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์นะครับว่าภารกิจแรกของเจ้ากระทรวงกลาโหมอ้าวไม่เข้าไปยุ่งเรื่องโผทหารเพราะคุณสุทินทำมาไว้ยังไงก็ว่าไปตามนั้นก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาจะวันสุดท้ายเนี่ยต้องทำให้เสร็จโผทหารในสิบเก้า สิบห้ากันยาขออภัยฮะสิบห้ากันยาต้องทำโผให้เสร็จคุณสุทินทำโผทหารเนี่ยนะก็น่าจะเกือบเรียบร้อยแล้วล่ะทีนี้พอไปดูโผทหารของคุณสุทินเนี่ยนะครับอ่าน่าสนใจอีกท่านผู้ชมครับนะฮะโผทหารของคุณสุทินนั้นเนี่ยนะฮะอ้าวผมเอาข้อเท็จจริงก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยนะฮะนี่ปรากฏว่าคนที่นะครับตอนนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าคนที่จะขึ้นเป็นผบ.ทบ.นะครับคือพลเอกพนาแคล้วปลอดสุขนะฮะชื่อเล่นชื่อปูหรือบิ๊กปูนะฮะท่านเป็นเสนาธิการทหารบกนะจะขึ้นเป็นผบ.ทบ.นะฮะก่อนหน้านี้ครับท่านผู้ชมมีข่าวว่าบิ๊กปูนั้นนะครับเนี่ยขั้วตำแหน่งผบ.ทบ.นะครับตีคู่กันมาชื่อนี้เนี่ยนะกับอีกท่านหนึ่งก็คือผช.หนุ่ยครับผู้ช่วยหนุ่ยพลเอกธราพงษ์มะละคำสองคนนี้คั่วกันมานี่นะฮะแต่ว่าบิ๊กปูพลเอกพนานั้นได้เปรียบเรื่องอาวุโสนะฮะความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะพลเอกธราพงษ์นั้นเนี่ยนะฮะบิ๊กหนุ่ยเนี่ยเป็นเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ครับขณะที่พลเอกพนาแคล้วปลอดสุขเป็นเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ ครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งเมื่อเวลาเราไปดูรายชื่ออื่นนะครับในโผเช่นพลเอกณัฐวุฒินาคนครนี่คนนี้จากที่ปรึกษาพิเศษของกองทัพบกจะขึ้นเป็นรองผบ.ทบ.คนนี้เตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ พลเอกวสุเจียมสุขครับคนนี้เนี่ยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการรักษาความมั่นคงภายในนะครับจะเป็นผู้ขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.นะครับและก็พลเอกชิษณุพงศ์รอดสิริแม่ทัพภาคหนึ่งก็จะขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.บรรดาชื่อเหล่านี้ทั้งหมดครับนะฮะพลเอกพนาผบ.ทบ.เนี่ยเตรียมทหารยี่สิบหกพลเอกณัฐวุฒิรองผบ.ทบ.เตรียมทหารยี่สิบสี่พลเอกวสุนะครับผู้ช่วยผบ.ทบ.เตรียมทหารยี่สิบห้าแล้วก็พลโทชิษณุพงศ์ผู้ช่วยผบ.ทบ.เตรียมทหารรุ่นยี่สิบหกนี่ ขณะที่อีกฝากหนึ่งนะครับเนี่ยนะมีชื่อนะครับพลเอกธราพงศ์ก็เตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบสี่นะฮะอันนี้เอาให้ดูคร่าวๆเพราะว่าผมเอาเฉพาะตำแหน่งสำคัญนะครับมีรายชื่ออีกอื่นอีกแต่ว่าให้เห็นนะครับว่าแผงที่ขึ้นมาในโผทหารที่คุณสุทินเตรียมเอาไว้นั้นเนี่ยก็คือเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบสี่รุ่นที่ยี่สิบห้าและรุ่นที่ยี่สิบหกครับท่านผู้ชมนะฮะถามว่ามีความสำคัญมี นัยยะอะไรสาระสำคัญในเรื่องนี้อยู่ตรงไหนอยู่ที่เรื่องที่หนึ่งพลเอกพระนาแคล้วปลอดสุขนั้นนะครับเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความสนิทสนมหรือเป็นสายตรงของบิ๊กแดงครับนะฮะเป็นบิ๊กแดงบิ๊กบี้ที่นะครับให้พลเอกพนานั้นเนี่ยขึ้นจากรองแม่ทัพมาเป็นแม่ทัพนะฮะตามประวัติเนี่ยก็นะฮะท่านก็ไปติดอยู่ที่นะครับตำแหน่งเสพลหนึ่งรอนะฮะแล้วก็ถูกส่งไปเป็นเสมทบสิบเอ็ดเนี่ยแต่ได้กลับมาในยุคที่พลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์เป็นผบทบนะฮะนี่ชื่อของพลเอกพนานะครับสายตรงของบิ๊กแดงซึ่งตอนนี้ low profile อยู่แต่ชื่อบิ๊กแดงท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วครับนะฮะว่าเป็นผู้เป็นชื่อที่ถูกเอาไปโยงเอาไปเกี่ยวข้องกับกรณีเรื่องดีลนะฮะก่อนที่คุณทักษิณจะกลับมาอันที่หนึ่งเอาไปดูอีกครับท่านผู้ชมนะฮะ ปรากฏว่ามีอีกนะครับเนี่ยคือพลเอกวสุเจียมสุขคนนี้นะครับที่จะเป็นผู้ช่วยผบทบเนี่ยเป็นลูกน้องสายตรงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นเดียวกับพลเอกธราพงศ์หรือผู้ช่วยหนุ่ยนะครับคนนี้เป็นสายบุรพาพยัคฆ์โดยตรงอ่ะถึงตรงนี้พอเห็นภาพไปยังครับท่านผู้ชมนะครับอันที่หนึ่งจะสรุปให้ก็คือแผงที่ขึ้นมานั้นคือแผงเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับแล้วนะครับสายที่ขึ้นมานั้นเนี่ยก็มีการตีคู่กันมาระหว่างสายของบิ๊กแดงกับสายบูรพาพยัคฆ์บางท่านเนี่ยเป็นลูกน้องสายตรงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยซ้ำซึ่งแสดงว่านะครับเนี่ยคุณเห็นไหมฮะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีของคุณเศรษฐาคุณสุทินพยายามจะไปอะไรอย่างไรเนี่ยกองทัพก็ยังคงเป็นกองทัพอยู่นะฮะบิ๊กแดงต่อให้ low profile ไปแล้วพลเอกประยุทธ์ตอนนี้นะครับก็นะครับเกษียณไปแล้วไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพแล้วนะฮะแต่อย่างว่านะครับนะฮะทหารก็มีวัฒนธรรมมีความเคารพนบนอบรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาแบบที่บางทีเราก็ไม่เข้าใจละนะเพราะเป็นประเพณีวัฒนธรรมองค์กรของทหารเขามันก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าการจะเจาะเข้าไปของคุณทักษิณโดยผ่านคุณสุทินนั้นลำบากไม่ง่ายให้คุณภูมิธรรมไปทำตรงนี้ต่อหรือไม่ประการใดก็ไม่รู้นะครับแต่คุณภูมิธรรมบอกว่าณขณะนี้ยังไม่ยุ่งเรื่องโผของคุณสุทินก็ถ้าคุณภูมิธรรมยังไม่ยุ่งและโผยังเป็นไปตามนี้ก็แสดงแล้วครับนะฮะทั้งสายของบิ๊กแดงและทั้งสายของบุรพาพยัคฆ์ซึ่งก็ไม่รู้นะครับข้างในเขาจะมีประเด็นอะไรยังไงกันอยู่หรือไม่ระหว่างสายนะอันนี้เราก็ไม่พูดถึงแล้วกันแต่ก็นะครับยังอยู่ในมือบุรพาพยัคฆ์ตอนนี้ถ้าพูดถึงเอานะฮะก็ต้องไปโฟกัสต่ออีกว่าเป็นบุรพาพยัคฆ์ไหนซึ่งเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งแยกออกไปนะฮะเพราะว่าถ้าบอกว่าสามปอตอนนี้ก็แตกกระสานซ่านเซ็นแล้วเนี่ย ถ้าบุรพาพยัคฆ์ยังต่อสายเชื่อมอยู่กับพลเอกประวิตรพี่ใหญ่ของบุรพาพยัคฆ์เนี่ยก็เอาละครับท่านผู้ชมสนุกละครับขณะที่บิ๊กแดงตอนนี้โลโปรไฟล์แต่ผมว่านะครับท่านก็ยืนยันมาตลอดเรื่องปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะและจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำสถาบันนะฮะเอานั่นประเด็นที่หนึ่งนะครับการกุมกำลังซึ่งต้องก็ต้องบอกว่าถ้าจะมีเหตุเพศภัยอะไรยังไงนะแบบที่ท่านพลเอกสมเจตท่านบอกนะว่าสุดท้ายนักการเมืองนะครับที่คิดร้ายคิดชั่วเนี่ยก็จะต้องจบลงด้วยการถูกยึดอำนาจเนี่ยก็ต้องมาดูแล้วครับว่าอ้าวเห็นไหมฮะเรื่องแบบนี้คุณทักษิณเนี่ยตั้งคุณภูมิธรรมเข้าไปเป็นสายล่อฟ้าเร่งปฏิกิริยาของทหารจะเป็นตัวเร่งให้รัฐบาลแพทองธารเนี่ยถึงจุดอวสานได้เร็วขึ้นมากน้อยแค่ไหนประการใดจบหรือยังเรื่องนี้ยังครับยังไม่จบเวทินมาพูดมันยาวรายละเอียดมันมีนะฮะปรากฏว่าเรื่องแค่เป็นสายบิ๊กแดงหรือเป็นสายบุรพาพยัคฆ์ที่ยังแย่งกันผงาดอยู่ในกองทัพเนี่ยนะครับช่วงชิงขุมกำลังในกองทัพกันอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งแสดงว่าขุมกำลังของกองทัพยังไม่อยู่ในมือของทักษิณชินวัตรแม้ว่ามีความพยายามนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะฮะเรื่องพยายามจะให้นายทุนบางคนเจาะเข้าไปในทางนายพลบางคนแบบนี้มีแต่อีกเรื่องนึงครับนะฮะอันนี้มันจะตรงรับกับสถานการณ์พอดีเขาเรียกว่าฟ้าลิขิตนั้นเนี่ยเหนือกว่าคนคำนวณก็คือการขึ้นมาของเตรียมทหาร ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จริงๆ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่เห็นกันนะนะสำคัญยังไงกับเรื่องนี้จริงๆ เดอะคริติก ก็เปิดประเด็นไปแล้วนะเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ คือรุ่นของพลเอกร่มเกล้าทุวธรรมครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมถ้ายังจำกันได้นะครับซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมคงไม่ลืมฮะคือนายทหารที่เสียชีวิตในปฏิบัติการนะครับสลายการชุมนุมที่แยกคอกวัวในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดของกองทัพณเวลานั้นณขณะนั้นนะครับแล้วก็กลายเป็นมูลเหตุให้เกิดเรื่องที่เราไม่นึกไม่ฝันอีกหลายเรื่องตามมาเยอะทั้งในกองทัพเองทั้งกับการปฏิบัติการต่อกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งมีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำเข้าไปร่วมปฏิบัติการอยู่ด้วยย้ำครับท่านผู้ชมเคยมีทหารมาพูดให้ผมฟังเองว่าพลเอกร่มเกล้าถ้าไม่เสียชีวิตในวันนั้นชื่อของพลเอกร่มเกล้าต้องอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งอาจจะถึงผบ.ทบ.ด้วยซ้ำครับในวันนี้การสูญเสียพลเอกร่มเกล้าในวันนั้นเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วสำหรับพี่น้องนะครับที่เขาเรียนโรงเรียนทหารกันมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์ครับและถามครับว่าใครทำให้พลเอกร่มเกล้าตายใครตะก้องก็ชายชุดดำที่ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับเข้าไปในศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการสลายการชุมนุมในตอนนั้นถามต่อครับแล้วใครอยู่เบื้องหลังชายชุดดำอ้าว นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมพูดแค่นี้แล้วกันท่านผู้ชมก็ปะติดปะต่อภาพได้แหละนะครับมันทำให้นะครับ old soldier อย่างพลเอกสมเจตนะฮะต้องไปกระตุ้นเตือนความทรงจำของ young soldier หรือทหารหนุ่มเนี่ยรุ่นน้องๆเนี่ยว่าอย่าลืมนะครับคุณภูมิธรรมไม่ได้เป็นแค่อดีตผู้ปฏิบัติการในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเมื่อ สี่สิบห้า ปีหรือ ห้าสิบ ปีที่แล้วเท่านั้นคุณภูมิธรรมยังมีสถานะเป็นผู้ที่ทำงานให้คุณทักษิณมาโดยตลอดและก็เป็นที่ร่ำรู้กันแหละครับนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นเนี่ยนะฮะก็ถูกเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการที่คุณทักษิณนั้นยึดอำนาจแล้วก็เกิดนะครับม็อบเสื้อแดงม็อบของคนรากหญ้าขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ในยุคนั้นจะสาวให้เห็นถึงใครว่าเป็นคนที่บงการอยู่เบื้องหลังเป็นตัวการใหญ่เรื่องนี้ได้หรือไม่ประการใดแต่มันก็เกี่ยวโยงกันหมดแหละครับนะซึ่งแสดงว่าเห็นไหมครับไม่ใช่เฉพาะ old soldier เท่านั้นที่มีประเด็นคาใจกับคุณภูมิธรรม young soldier ที่ขึ้นมายกแผงตอนนี้เนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมผมเชื่อว่า สิบสี่ ปีแล้วท่านทั้งหลายคงยังไม่ลืมครับและผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายคงอยากจะรู้ว่าใครนั้นเป็นคนที่สั่งการฆ่าเพื่อนร่วมรุ่นของตัวเองนี่แหละครับท่านผู้ชมแค่นี้ที่คุณภูมิธรรมบอกว่านะครับเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยความเป็นผมจะสามารถพูดคุยกับทหารทุกเหล่าทัพได้นะฮะผมก็เชื่อว่าอยากให้คุณภูมิธรรมเป็นแบบนั้นครับแล้วจริงๆถ้าเพื่อให้มันสนิทใจมากขึ้นนะครับคุณภูมิธรรมผมเชื่อคุณภูมิธรรมจัดแจงสะสางนะครับเรื่องกรณีของพลเอกร่มเกล้าให้เพื่อนๆที่ตอนนี้ขึ้นมา กุมกำลังอยู่ในกองทัพเป็นระดับท็อปเป็นระดับบิ๊กสูงสุดของกองทัพแล้วเนี่ยเขาได้สบายใจครับสั่งการไปให้เห็นทำให้เห็นเลยครับว่าเอาคนที่สั่งการนะครับอยู่เบื้องหลังชายชุดดำที่ปฏิบัติการฆ่าทหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นเนี่ยออกมารับโทษออกมาลงโทษให้ได้ถ้าคุณภูมิธรรมทำได้ก็ทั้ง old soldier ทั้ง young soldier เนี่ยก็จะนะครับเรื่องที่แล้วมาก็ถือว่าเลิกแล้วต่อกันมันพูดพูดอย่างเดียวนะมันอย่าพูดอย่างเดียวต้องทำให้เห็นนะประเด็นคือคุณภูมิธรรมจะทำหรือเปล่าหรือทำได้ขนาดไหนนี่แหละครับผมถึงลำดับมาให้ฟังว่ามาถึงขั้นนี้แล้วมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ไม่รู้แล้วครับถ้าเชื่อว่าคุณทักษิณดับเครื่องชนก็รอดูกันแล้วกันแต่ทั้งประเด็นนะครับการไปฟื้นนะครับเอามีดไปจิ้มแผลเก่าของ old soldier ขณะที่เรื่องของ young soldier นะครับการเสียชีวิตของพลเอกร่มเกล้าเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่อยู่ในใจของเพื่อนๆร่วมรุ่นที่กำลังขึ้นมาเป็นผู้นำของกองทัพเป็นทหารอาชีพอยู่ณขณะนี้นั้นเนี่ยเชื่อครับถ้าไม่มีการชำระสาสางอะไรเขาบอกว่าเต็มที่ก็เก้าเดือนนะรัฐบาลแพทองธารเนี่ยผมว่าเร็วกว่านั้นแต่นั่นครับยังไงอะไรก็ตามเรื่องนี้นะฮะไม่ได้อยากให้เกิดนะครับรัฐประหารแต่ อย่างว่านะครับบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เกิดด้วยเหตุด้วยผลมันเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเอาความแค้นเป็นตัวตั้งต้องการมาชำระสะสางความแค้นไล่กวาดไล่ต้อนไปทีละพรรคทีละคนทีละกรมทีละกองแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะย้ำแหละครับว่าเขาก็มีเลือดมีเนื้อมีความรู้สึกเป็นคนเจ็บเป็นและเรื่องเก่าเรื่องค้างเรื่องที่มันยังคาใจกันอยู่มันก็ยังไม่ได้หายไปไหนแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะทำกันได้ง่ายๆหรอกครับเรื่องของการยึดอำนาจนะอันนี้ผมจะพูดต่อไปในคลิปหน้าก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลครับคนที่จะใส่จุด full stop ถ้าจะเกิดอะไรอย่างไรขึ้นนะในสถานการณ์พิเศษในเหตุฉุกเฉินที่ป๋าเปลวเคยทำนายเอาไว้นะในสถานการณ์ที่อ่อนไหวในสถานการณ์ที่เปราะบางเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนจะเกิดอะไรอย่างไรขึ้นชนิดที่เราอาจจะคาดเดาไม่ได้เนี่ยแต่ผมเชื่อว่ามีคนคนหนึ่งครับที่เป็นคนสุดท้ายที่ต้องรับรู้ในเรื่องนี้แล้วนะครับถ้าผ่านจากคนคนนี้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วล่ะจะมาเฉลยให้ฟังในคลิปต่อๆไปครับว่าคนคนนี้เป็นใครติดตามกันต่อครับขอบคุณครับ